กินเปื่อย
อันนี้คุณป้าขายมาแล้วกี่ปีคะเนี่ย
โอ้ย ประมาณสิบปีสิบปีแล้วแหละ
สิบปีแล้วเหรอคะอืมนี่ค่ะท่านผู้ชมมาแล้วค่ะได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะมีเป็น ก็คือบุฟเฟ่ของคุณป้านะคะก็จะมีนี่คือตักได้
ตักได้ตัก
ไม่อั้นเลยนะคะคุณป้า
ค่ะเอาเอาอิ่ม
เราก็เอาไม่เยอะนะคะเอาเท่านี้นะคะ สาไปเลยค่ะสานี่ค่ะท่านผู้ชม มะระของคุณป้าไม่ขมค่ะ อืม กินจุกๆนะคะห้าสิบนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ต์นะคะท่านผู้ชมวันนี้เรามาแนะนำร้านที่อ่า
ชัยบาดาลเนาะตำบลลำนารายณ์
อ๋อตำบลลำนารายณ์ค่ะท่านผู้ชม จังหวัดลพบุรีนะคะคุณป้าอืมโอเคค่ะเราสับสนนิดหน่อยนะคะ <laughs> วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์นะคะท่านผู้ชม วันนี้เราเอาคุณป้าที่ร้านมีเส้นอะไรบ้างคะ
เส้นเล็กบะหมี่วุ้นเส้นค่ะ
เอาเป็นเอาเป็นเส้นเล็กจ้ะ
วุ้นหมี่ขาว
เป็นเส้นเล็กที่ร้านจะมีเป็นอะไรบ้างคะคุณป้ามีน่องเหรอ
มีน่องมีตีนค่ะ
อุ้ยหนูเอาน่องดีกว่าอืมนี่ค่ะท่านผู้ชม
อ่าน่องตีนแล้วก็เนื้อฉีกค่ะ
อ๋อ มีน่องมีตีนไก่แล้วก็เป็นเนื้อฉีกนะคะ
อ่า
ราคาเท่าไหร่คะคุณป้า
ธรรมดาก็สี่สิบค่ะพิเศษห้าสิบค่ะ
อ๋อ
พิเศษ
เป็นบุฟเฟ่ก็คือจะเป็นบุฟเฟ่เครื่องเคียงค่ะครับผม
ตักตักค่ะค่ะ ตักข้อเลือดฟรีค่ะ
จ้า ปกติคุณป้าขายที่นี่นี่เปิดร้านกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่วันธรรมดาวันเสาร์นะคะตลาดนัดนะคะเปิด
จ้ะ
เปิดตั้งแต่หกโมงเลยมาตั้งแต่เช้ามืดกับเขาเลยค่ะตลาดที่นี่มันมาตีสามตีสี่กัน
หกโมงเช้าโอ้ จ้ะอืม มาตีสามตีสี่เลยนะคะ
เออแล้วก็เปิดหกโมงเจ็ดโมงทัน
จ้ะ
หนูพี่ธรรมดาพิเศษลูก
เอา
เอาน่องนะ
เอาเอาน่องค่ะ
เอาน่อง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะป้า
อันนี้ไก่เราจะมาฉีก
อ๋ออันนี้จะเป็นฉีก
อ่า
ก็คือจะมีน่องมี
อ่าบางคนก็เอาตีนค่ะ
ซี่โครง อ๋อ
ตีนเปื่อย
อันนี้คุณป้าขายมาแล้วกี่ปีคะเนี่ย
โอ้ย ประมาณสิบปีสิบปีแล้วแหละ
สิบปีแล้วเหรอคะอืมนี่ค่ะท่านผู้ชมมาแล้วค่ะได้แล้วนะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะเราก็จะมีเป็น ก็คือบุฟเฟ่ของคุณป้านะคะก็จะมีนี่คือตักได้
อ่า ตักได้ตักฟรีค่ะเอาเอาอิ่มเลยค่ะ
ไม่อั้นเลยนะคะคุณป้าอื ม นี่ค่ะ เป็นข้อไก่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หม้อนี้
เป็นเลือดไก่ค่ะ
เป็นเลือดค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ
เลือดก็ไม่เยอะ
ชามนี้คุณป้าทำให้หนูเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ห้าสิบค่ะท่านผู้ชมเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
มันเป็นตลาดตลาดมันมีงานถ้าธรรมดาก็สามสิบห้าบาทนะคะ ที่ว่า
อ๋อจ้ะ
ชามธรรมดานะคะ
อ๋อ
อันนี้เขาขายค่าที่แพงเขาเขาจะเพิ่ม
ช่วงนี้เป็นเป็นงานค่ะท่านผู้ชม
อ่า
เป็นงานไม้ดอกไม้ประดับนะคะ
งานประจำปีเขาอะไรเขาเนี่ย
จ้ะ แต่ถ้าคือราคาปกติก็คือสามสิบห้านะคะคุณป้าสามสิบห้าบาทค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ ตักได้ไม่อั้นนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ จะเป็นข้อค่ะ นี่นะเราก็เอาไม่เยอะนะคะ เอาเท่านี้นะคะจ้าไปเลยจ้ะใส่ไปเลยจ้า
ซุปเลยนะ
มีงานก็จะขายดีหน่อยนะคะคุณป้าใช่ไหม
ปีนี้ไม่ดีหนู
อ๋อ
พอทุกปีโอ้
ไม่หวัดไม่ไหวเลยใช่ไหมคะ <laughs>
ไม่ไหวไม่ไหว ปีนี้มันแยกกันทุกคนเขาก็บ่นกัน
จ้ะปีนี้แย่ๆนะคะ
คนไม่ค่อยเดินหนู
จ้ะ
ไปเที่ยวโควิดหรือเปล่าไม่รู้นะยายไปไหนดีกว่า
ไก่ขายดีๆวันหนึ่งนี่กี่โลอะคะคุณป้า
ไก่ขายดีๆวันหนึ่งยี่สิบโลค่ะ
โอ้ยี่สิบโลเลยค่ะท่านผู้ชม
บางทีก็เหลือนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
ที่จะหมดร้านนอกขายดีร้านใหญ่
จ้ะอ๋อถ้าอยู่ข้างนอกจะขายดีนะคะ
ร้านใหญ่ขายดีทีนี้เราปีกืตัวมาจ้ะ
จ้ะอ ม ค่ะ
ไม่มีจ้า
เส้นหมี่นี่นะคะก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะท่านผู้ชมหยิบได้นะคะสิบกว่าปีแล้วนะคะคุณป้าโอ้
อ่าเป็นสิบปีหลานจะเรียนตั้งแต่ขายแต่ก่อนไหนจบปริญญาแล้ว
จ้ะอืมนานแล้วค่ะท่านผู้ชม <chuckles>
ยายก็ไม่ได้จับหม้อนะยายอยู่หลังร้านของน้องชายคนเล็ก
อ๋อค่ะ
ยายอยู่หลังร้านยายเพิ่งจับวันนี้เขาไม่อยู่เขาก็ขายกันข้างนอกเหมือนกัน
จ้ะ ค่ะ
พวกเล่ขายก็มีรถพ่วงเดี๋ยวแกก็เข้ามา
อืม ก็คือสาขาข้างนอกที่ร้านใหญ่นี่คือเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกันไหมคะคุณป้า
บุฟเฟ่เหมือนกัน
บุฟเฟ่ต์เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม
น้ำอ้อยก็มีแต่แกยังไม่เปิดเลยนะคะ
น้ำอ้อยนี่ของป้าไหมหรือว่าไม่ใช่
ของน้องชาย
อ๋อของน้องชาย
ของเจ้านี้แหละ
จะเป็นช่วงเย็นนะคะ
ขายเดี๋ยวก็เปิดขายแล้ว
อ
ตู้เขาอยู่ข้างนอืกมันแดดอยู่
ม ค่ะอันนี้เป็นไก่ฉีกค่ะท่านผู้ชม
อันนี้มีเหลืองจ้า
ไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ชามนี้นะคะท่านผู้ชม ห้าสิบบาทนะคะ ก็คือเราจะเอาข้อนะคะ <laughs> ตักข้อมาประมาณทัพพีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครไม่อิ่มก็คือไปตักเพิ่มได้นะคะ
น้ำอย่างนี้ได้ไหมน้ำมันน้อยเลย
เยอะมาก
พระบาทน่าจะขายดีอะเจ๊
ไม่แน่นะเหตุการณ์มันไปพูดได้แต่ก็ขายดีไม่ดี อย่าไปหวังอะไรเลยถ้างานทุกงานอย่าหวัง
อืม
ดีไม่ดีดีไม่ดีก็
อืม
อีกน้อย
ดีต้องดี จะเจ๊งสองสามงานเลยนะ
ไม่อะไร
น้ำซุปเข้มข้นมากค่ะท่านผู้ชม
ต้องถามคนเขาจะออกมาไหม โควิดอย่างเงี้ยคนเขาจะออกมาไหมแต่ก็เจอเราเนี่ยแล้วแต่ แล้วแต่วัดดวง
วัดดวงเอาแล้วเจ๊
แต่คนจัดก็ไม่ถอยอยู่แล้วแหละต้องตรวจ เอ ที เค อีกต้องเตรียมบัตรประชาชนอะไรกันตรวจ เอ ที เค วุ่นวายขึ้นมา เอาให้แม่ค้าเตรียมอีกต้องตรวจ
นี่เป็นข้อนะคะ อืม ขายดีนะคะท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะคะ ไก่นี่วันละยี่สิบโลนะคะ ก็คือ ปกติร้านคุณป้าก็คือจะขายแค่วันเสาร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็น เป็นช่วงเช้านะคะ เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณเที่ยงนะคะ แต่ว่า วันนี้เป็น อ่า นิทรรศการ งานประจำปีค่ะท่านผู้ชม ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ งานมีเก้าวันนะคะ
คนอย่างนี้ถึงเดินได้เขาก็ซื้อของนะคนน้อยได้ก็ได้ขาย ยังแกงคอยอ่ะ จะไปขายอีกทีนึงก็โน่นงานสงครามโลกอ่ะ
อันนี้เป็นข้อไก่
สองเมษาสงครามโลก
มะระก็ดีค่ะท่านผู้ชม มะระของคุณป้าไม่ขมค่ะ อืม อืม กินจุกๆนะคะ ห้าสิบนะคะ อืม ไม่ต้องปรุงเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม
เฟอร์นิเจอร์มางานนี้ก็น็อก
อร่อยอยู่แล้วค่ะ พิกัดร้านของคุณป้านะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะท่านผู้ชม ก็คือจะ เป็นอำเภอชัยบาดาลนะคะ ตำบลลำนารายณ์นะคะท่านผู้ชม จังหวัดลพบุรีนะคะ เป็น เอ่อ ฝั่ง เขาเรียกว่าสะพานขาวอะค่ะท่านผู้ชม ซ้ายมือค่ะ โอเค ถ้า ถ้ามาทางนี้ก็จะเป็นขวามือ ฝั่งตลาดตอนเช้าอะค่ะ เป็นคลองถมอะค่ะ หืม แบบจะหมดแล้วนะคะ <chuckles> ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์นะคะ ของคุณป้านะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ ที่ อ่า อำเภอชัยบาดาลนะคะ ตำบล ตำบลอะไรนะ ลำนารายณ์เนาะ จังหวัดลพบุรีค่ะท่านผู้ชม จำไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ <chuckles> ค่ะ เปิดร้าน คุณป้าเปิดร้านประมาณ เจ็ดโมงนะคะ ถึงเที่ยงนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ที่มีงานอยู่ก็คุณป้าก็เปิดช่วงเช้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ถึง ถึงประมาณ สองสาม ทุ่มนะคะ ถ้ามีงานนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ